คนไข้สงสัยใช่ไหมคะว่าเคสแก้ตาทำไมถึงราคาสูงกว่าเคสที่ทำตาครั้งแรก โดยปกตินะคะในการทำตา2ชั้นนะคะ เคสที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยเวลาหมอเปิดเข้าไปหมอก็จะเห็นชั้นกล้ามเนื้อ ชั้นไขมัน ชั้นกล้ามเนื้อตานะคะ เรียงตัวอย่างสวยงามนะคะทำให้การทำตา2ชั้นเนี่ยค่อนข้างง่ายเพราะหมอเห็น structure ต่างๆ อย่างชัดเจนนะคะ แต่เคสที่เคยทำมาแล้วก็จะมีผังผืดอยู่แล้วค่ะ ผังผืดมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่คนไข้เคยทำมาด้วยค่ะ ยิ่งถ้าเป็นคนที่เคยทำหลาย ๆ ครั้งนะคะ ผังผืดก็จะยิ่งมากค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในการทำแต่ละครั้งของคนไข้นะคะ ก็จะมีการถูกตัดกล้ามเนื้อ ถูกตัดหนังตา ถูกตัดไขมัน หรือแม้กระทั่งกล้ามเนื้อตาบางคนก็อาจจะถูกตัดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นความยากในการแก้ไขตาสองชั้นก็จะยิ่งมากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะฉะนั้นคนไข้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมเคสแก้ถึงมีราคาสูงกว่า เพราะว่าความยากในการทำมากกว่า ผังผืดเยอะกว่า ใช้เวลาในการทำมากกว่า ใช้ความระมัดระวังในการทำมากกว่า แล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์และเทคนิคในการทำมากกว่าด้วยค่ะ
Doctor Garn Clinic